อยากจะบ่นให้ฟังว่าช่วงนี้โจรมันชุมพอๆกับยุงเลยนะคะเนี่ยค่ะกรณีเนี่ยค่ะแม่ค้านะขี่มอเตอร์ไซค์กำลังจะไปซื้อของที่ตลาดนะคะคือขับมอเตอร์ไซค์มานะคะประมาณตี
ใช่
5กว่าๆนะ
จะไปใส่ตลาดเพื่อเอาไปของขายของไปขาย
ใช่ใช่ค่ะคือขับมาแป๊บเดียวเนี่ยประมาณ500 เมตรห่างจากบ้านแป๊บเดียวมีมอเตอร์ไซค์อยู่คันนึงนะคะขับตามมาประกบอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะนี่ดูตามนี้เลยนะคะวงไฟเนี่ย ไฟ2ดวงนี่คือไฟจากหน้ารถมอเตอร์ไซค์คนร้ายมากัน2คนค่ะคุณผู้ชมจอดแบบนี้แล้วก็ใช้ปืนจี้ที่แม่ค้าคนนี้ค่ะเอารถมาเดี๋ยวนี้เอารถไปได้ไม่ได้ไปทั้งรถนะคะกระเป๋าสตางค์เงินสดโทรศัพท์มือถือคนร้ายเอาไปหมดเลยนะคะเนี่ยเธอก็ต้องรีบวิ่งมาขอความช่วยเหลือจากสถานที่จุดใกล้ๆอะค่ะ
คนที่เป็นผู้เสียหายคือคุณสุปรียาโดโอยครับอยู่ที่ทับเที่ยงอำเภอเมืองตรังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือ 25 มีนาคมประมาณ 5:30 นในตำบลทับเที่ยงเลยครับเธอกำลังไปจ่ายตลาดนะครับแล้วหลังจากนั้นคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์มาประกบใช้ปืนจี้แล้วก็บังคับให้เธอเนี่ยจอดรถแล้วใช้อาวุธปืนเล็งมาที่คุณสุปรียาด้วย
โอ้พี่สุปิยาเขาเล่าให้ฟังเหมือนกันนะคะลองไปฟังกันหน่อยค่ะ
ขับมาเรื่อยๆก็เห็นว่าทางกระจกหลังก็มี รถมาจอดแล้วมันบอกว่าจอดคือตอนนั้นเราก็รู้เลยว่าเราโดนรถจี้นะคะแล้วก็เราขับรถไปจอดหน้ายอตัก มันก็ขับรถมาปาดแล้วก็ มาใช้อาวุธปืนอ่ะวิ่งมาหาเราถึงเราก็ตกใจที่แรกจะหักรถหนีแต่ว่าพอเห็นปืนก็มาใกล้ๆเราก็กลัวแล้วก็จอดรถนอนลงกับถนนทีนี้ก็มันก็เอารถไปได้รถไปได้กระเป๋าตังค์แล้วก็ได้มือถือไป แล้วเราก็วิ่ง วิ่งข้ามถนนมา ขอความช่วยเหลือจาก ยามตรงนั้นนะคะก็โทรหา191ตรงนั้น จำได้แต่ว่าเขาใส่กางเกงขาสั้นแล้วก็ใส่เสื้อยืด แล้วก็เอาผ้าขาวม้าค่ะมาปิดหน้าไว้แต่ว่ารถคนร้ายเนี่ยมันเป็นรถเวฟ แล้วก็ เอาผ้าเสื้อ มาปิดป้ายทะเบียนเอาไว้
ทั้งสองคนนี้ใช้เสื้อผ้าปิดบังใบหน้าหมดเลยเหรอคะ
ใช่
โอ้พี่สุปิยานี่ก็คิดถูกแล้วนะคะที่เบื้องต้นเนี่ยเอาตัวรอดมาไว้ก่อนนะคะที่เหลือทรัพย์สินมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเป็นคนดำเนินการค่ะวันนี้ไปแจ้งความเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ขอให้มอเตอร์ไซค์แล้วก็ทรัพย์สินของเธอกลับมาได้นะคะ
ครับ